ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Garage แหล่งรวมข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และอาวุธล้ำสมัยที่คุณเชื่อถือได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรทรงพลังจากพื้นดินจนถึงเวหา และในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปสำรวจหนึ่งในเครื่องบินขับไล่แบบหลายบทบาทที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก นั่นคือ Su-35 รุ่นปี 2026 ซึ่งแฟนๆ หลายคนเรียกกันอย่างไม่เป็นทางการว่า Su-35 Thunder Fighter Jet Su-35 ถือเป็นกำลังหลักในกองทัพอากาศรัสเซียมาช้านาน และรุ่นปี 2026 ก็ยังคงสานต่อความแข็งแกร่งนั้น พร้อมด้วยระบบที่ได้รับการปรับปรุง อวิโอนิกที่อัปเกรดใหม่และความสามารถด้านการรบที่เหนือชั้นขึ้นทั้งในภารกิจโจมตีทางอากาศและทางพื้นดิน เครื่องยนต์ที่ทรงพลังของรุ่นใหม่นี้คือ AL41F1S จำนวน 2 เครื่องพร้อมเทคโนโลยี 3D Thrust Vectoring ที่ช่วยให้เครื่องบินมีความคล่องตัวอย่างมากในทุกระดับความเร็วและความสูง ระบบ Afterburner สามารถผลักดันให้เครื่องบินทำความเร็วสูงสุดเกินแมท 2.2 ได้อย่างง่ายดายพร้อมด้วยความสามารถในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner ที่ได้รับการปรับแต่งให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ระยะทำการบินยังขยายขึ้นเล็กน้อยเป็นประมาณ 3,800 กิโลเมตร ด้วยเชื้อเพลิงภายในเพียงอย่างเดียว ทำให้เป็นเครื่องบินที่มีระยะปฏิบัติการไกลมากเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ที่ไม่ใช่แบบล่องหน รูปลักษณ์ภายนอกของ Su-35 รุ่นปี 2026 ยังคงไว้ซึ่งเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว ปีกเอียงไปด้านหลังและครีบแนวตั้งคู่ที่โดดเด่นแต่ได้เพิ่มวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์และปรับโครงสร้างบางส่วนใหม่เพื่อลดการสะท้อนเรดาร์ทำให้มีความสามารถในการล่องหนมากยิ่งขึ้นโดยไม่ลดทอนความแข็งแกร่ง พื้นผิวลำตัวทาด้วยลายพรางดิจิทัลแบบใหม่ที่เข้ากับสภาพแวดล้อมได้หลากหลายยิ่งขึ้น ภายในห้องนักบินได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ด้วยจอแสดงผลดิจิทัลแบบกระจกเต็มรูปแบบ ปุ่มควบคุมแบบสัมผัสที่ล้ำสมัย และหมวกนักบินที่มาพร้อมระบบแสดงผลอัจฉริยะ ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมและตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วแม้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด การแสดงผลแบบ Head Up มีความคมชัดและใหญ่ขึ้น และระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ก็ได้รับการปรับแต่งให้มีความแม่นยำและตอบสนองได้ดีขึ้นมาก หัวใจสำคัญของความสามารถในการรบของเครื่องบินลำนี้อยู่ที่เรดาร์ Ibis E ที่ได้รับการอัปเกรดพร้อมอัลกอริทึมการตรวจจับเป้าหมายที่มี AI สนับสนุนเป็นเรดาร์แบบ PESA ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ไกลกว่า 400 กิโลเมตร และยังสามารถต้านทานการรบกวนจากคลื่นอิเล็กทรอนิกส์ได้ดีขึ้น สามารถตรวจจับเครื่องบินล่องหนได้แม่นยำขึ้นเมื่อจับคู่กับระบบตรวจจับอินฟราเรด IRST และระบบติดตามด้วยแสงขั้นสูง ด้านอาวุธ Su-35 รุ่นนี้ยังคงความเป็นเครื่องบินนักล่าที่ทรงพลัง ด้วยจุดติดตั้งอาวุธ 12 ตำแหน่งและรองรับขีปนาวุธรัสเซียหลากหลายชนิด เช่น R-77 R-73 และ KH-31 รวมถึงปืนใหญ่อากาศ 30 มิลลิเมตร GSH 30-1 ที่ยังคงใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยมในระยะประชิด ระบบควบคุมอาวุธภายในได้รับการอัปเดตให้สามารถใช้งานร่วมกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่มีระบบนำวิถีอัจฉริยะและการประมวลผลข้อมูลเป้าหมายที่เร็วขึ้น โดยรวมแล้ว Su-35 Thunder รุ่นปี 2026 ยังคงรักษาสมดุลที่ทรงพลังระหว่างเทคโนโลยีที่เชื่อถือได้ในอดีตและนวัตกรรมล้ำสมัย แม้จะไม่ใช่เครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ 5 แต่มันก็ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่รุ่น 4.5 ที่ทันสมัยและอันตรายที่สุดในโลก ด้วยความคล่องตัวที่เหนือชั้นระยะทำการที่ยาวไกลเซ็นเซอร์ที่แม่นยำและระบบนักบินที่ได้รับการปรับปรุง มันถูกสร้างมาเพื่อครองน่านฟ้าในยุคนี้และอนาคต ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และอยากชมรีวิวเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและยานยนต์สุดล้ำเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม MAS Auto Garage เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ทุกสัปดาห์